คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguards อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ทุกคนตอนนี้ RoV มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมทุกคนอย่าลืมเข้าไป login เพื่อรับตัวละครนี้กันด้วยนะ สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแบบ Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเนี่ยผมตัวละครที่ผ่านไปสักอัพสองอัพได้แล้วมั้งแต่ผมเพิ่งมารีวิวนะครับ มันเป็นตัวจาก เรื่องอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้แล้วแต่มันเป็นจอมมารนะครับที่เปิดตัวมาก็อะไรก็โอ้โหเวอร์วังนะครับนั่นก็คืออานอสนะครับผมอานอสนั่นเองนะครับโอนาร์นะครับ Demon King ระดับ Ultimate นะครับอ่ะ passive นี่ข้อมูลของตัวอานอสเนี่ยผมก็จะเป็นตีไฮบริดเนาะธาตุมืดตีเวทนะครับ stat เนี่ยก็จะเป็น triple S หมดนะครับ buff กิจenchant ถ้วยประมาณนี้นี่ครับ แล้วก็ skill T นะครับมา skill T ก็เป็นสาย cri แบบนี้นี่ครับแล้วก็ blessing นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรก็เป็นเสื้อของอานอสนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ ดำๆฟุ้งๆออกมาประมาณนี้นะครับแค่นี้เลย นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับผมวิธีการหานะครับเราก็ต้องมาที่ quest นะครับแล้วก็ไปที่ Abyssal Trial นะครับแล้วก็กดที่ Arnos ตรงนี้นี่ครับ นี่ quest ก็จะบอกเลยนะครับผมว่าทำอะไรบ้างนะครับ quest ก็คือ Apprentice เนาะก็คือการทำหวังลิงนะครับหวังลิงก็คือตัวนี้นะอ่ะอันต่อมาครับก็คือหา Miss Fortune นะครับไอโชโฮริ Miss Fortune นะครับก็คือหาตัวจากประตูนั่นเองนะครับประตูมันก็คือประตูของไออะไรนะ ตัวอารูขาดที่เกิดตรงนี้ครับสามารถไปหากันได้นะครับ รวมถึง quest อันนี้ด้วยนะครับอันนี้ด้วย Twin Gun ก็เหมือนกันนะครับส่วนอันต่อมาครับผม Infernal Volcano นี่ครับผมก็คือลง dungeon อันนี้นะของไอชินละนะครับผม อย่างสามอย่างต่ำเนี่ย3 modify หรือมากกว่า3 modify แล้วต้องโซโล่ด้วยเนี่ยผมเป็น 10 ครั้งนะครับลง 10 ครั้งเนาะและอันต่อมาครับผมก็คือลงประตู Void นั่นเองเคลียร์ Void ที่มันมาจากไออารูคาดนะครับ15 ครั้งนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ตัวละครเนี่ย4ตัว ห้ามเกิน 4 ตัวนะแล้วก็หรือต่ำกว่า 4 ตัว แล้วก็ต้องโซโล่นะครับ อันต่อมาเนี่ยผมแล้วก็เคลียร์ Act 3 Oasis ระดับ Legend เนี่ยผมเป็น Act Legend เนาะ15 ครั้งนะครับใช้ 3 ตัวละครหรือต่ำกว่า 3 ตัวละครนะครับโซโล่นะครับอันต่อมาครับผมนั่นก็คือลง raid ของ Follow ไอ Forward Garden นะครับผมอันนี้ raid หรือน่าจะ raid นะอันเนี้ยเนี่ยผม 25 ครั้งเนี่ยผมแล้วก็ใช้ตัวละครเนี่ย3ตัวหรือน้อยกว่า 3 ตัวเนี่ยผมแล้วก็ต้องโซโล่ด้วยนะครับ อันต่อมาครับผมก็คือลงไอ Oasis นะครับผมแบบ Infinite ระดับ Nightmare 100 wave นั่นเองนะครับแต่ต้องใช้แค่ 4 ตัวละครหรือน้อยกว่า 4 ตัวละครนะครับแบบโซโล่ด้วยนะครับอ่ะจัดการบอสนี้ครับผม 25 ตัวนะครับใน Hogtown เป็นแบบ Infinity นะครับผม Infinite เนาะแล้วก็เป็นระดับ Nightmare นะครับสามารถไป เขาเรียกว่าอะไรนะ retry ลงเรื่อยๆได้นะครับส่วนอันต่อมานะครับผม summon 500 ครั้งนะครับผมก็คือไป summon ใน summon นั่นแหละ500 ครั้ง แค่นั้นนะครับเราก็จะได้ตัวของ อานอสแล้วก็ของ Evo อานอสมานั่นเองนะครับแค่นั้นเลยนะครับอันนี้คือวิธีการหาเนาะก็สามารถไปทำกันได้นะครับอ่ะก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของน้องนนท์นะครับผมขอบคุณน้องนนท์มากเลยนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน map กันนะครับว่าตัวของอานอสเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับผมไป
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับผมกลัวแบตเสื่อมนะครับผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่1เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง3เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มาครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมค่าวางของ อานอส นะครับจะอยู่ที่ 3,500 นะครับเราวางไปเลยนะครับ การโจมตีเป็น Circle AOE แบบนี้นะครับฮะ ก็เหมือนเป็นการพุ่งไปแล้วก็ไปต่อยอย่างนี้ป่ะโอเค แค่นี้นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับผม ข้อมูลของตัว อานอส เนาะก็จะเป็นกีดถ้วยไฮบริดนะครับ ตีเวทธาตุมืดแล้วก็มีเพชชัวนะครับ passive ครับ passive ของ อานอส เนี่ยผม Red and Res Select Resurrect นะครับ Resurrect นะครับประมาณนั้น passive นี้นะครับผมทุก 50 วิเนาะตัวละครนี้จะโดน stun ไปเวลา 10 วินี้ครับหลังจากที่โดน stun เสร็จเนี่ยผมจะเพิ่ม damage นะครับ 5% แล้วก็บวกระยะ 10% นะครับแล้วก็บวก critical rate 5% นะครับเมื่อกี้บวกไปแล้วนะครับหลังจากที่ตัวละครนี้เนี่ยผมฟื้นคืนชีพเหรอทำไมถึงฟื้นคืนชีพล่ะเปอร์เซ็นต์ความเสียหายที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเปอร์เซ็นต์ความเสียหาย คือยังไงคือเปอร์เซ็นต์ความเสียหายเนี่ยเพิ่มเป็น2เท่า อันนี้ไม่รู้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นแค่3ครั้งเหรอนั่นก็คือ 30% บวก30ระยะแล้วก็บวก critical 15% นะครับ ประมาณนี้ อันนี้งงกับ passive เนาะอ่ะ passive นี้ Destruction Eye นะครับผมทุกการโจมตี 5 ครั้งนะครับผม 5 hit เนาะ5 hit ไม่ใช่ 5 ครั้งนะครับ จะเป็นฮิต1ครั้งอาจจะมี 1 hit หรือ 2 hit ก็ได้เนาะแต่ครบ 5 ฮิตนะครับจะทำให้โดน passive negation เนี่ยผม passive นี้เนี่ยจะลบธาตุของตัวศัตรูออกเนี่ยผมเป็นเวลา 25 วิเนี่ยแล้วก็จะมี cooldown อยู่ที่ 60 วิเนี่ยแล้วทีนี้เมื่อศัตรู โจมตีฐาน นะครับ เมื่อมีศัตรูโจมตีฐานนะครับถ้า ไอตัว base เนี่ยมันมีมากกว่า 3 ขึ้นเนาะจะทำให้ หลังจาก 15 วิถัดมาเนี่ยก็คือหลังจากนั้นอ่ะ15 วิใช่ไหมครับจะทำให้ teleport ตัวพวกศัตรูเนี่ยในรอบๆเนี่ยกลับไปที่จุดเกิดนะครับก็คือน่าจะทั้ง map แหละกลับไปที่จุดเกิดนะครับแล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อศัตรูเนาะโดนหยุดเวลาเนี่ยครับจะทำให้โดน damage แรงขึ้น 2 เท่า แล้วก็จะมีโอกาส 20% ที่จะโดน damage ณปัจจุบันของตัวเนี้ย 5 เท่านะครับประมาณนั้นอันนี้คือ passive นะครับอ่ะ เรามาดู damage ครับ damage 8 ล้านครับโอ้แรงมากเลยนะครับวงการโจมตีเนี่ย56.3 cooldown 2 วินะครับขั้นต่อไป 6,000 ครับ damage 20 ล้านครับวงการโจมตี 58.7 cooldown เท่าเดิมนะครับขั้นต่อไป 8,500นะครับ damage 37 ล้านครับวงการโจมตี 61.2 cooldown เท่าเดิมนะครับขั้นต่อไป 11,000ครับ damage เนี่ย54 ล้านครับวงการโจมตี 63.6 cooldown เท่าเดิมนะครับเฮ้ยมันมีเพิ่ม negation นี่หรออ๋อ ขั้นต่อไปครับผม 17,000นะครับผมแล้วก็เปลี่ยน skill นะครับผมเป็น Dark Magic Dark Beam นะครับ ก็ยังเป็น Circle AOE นะ แต่เหมือนจะเป็นการปล่อยแบบเหมือน beam ออกไปนะครับ damage 125 ล้านครับวงการโจมตี 68.5 cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 3.8 เนาะ โอเคขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 25,000นะครับ damage เนี่ย134 ล้านครับวงการโจมตี 71 cooldown เท่าเดิมนะครับขั้นต่อไป 40,000 ครับ damage 142 ล้านครับวงการโจมตี 73.4 cooldown เท่าเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน65,000นะครับ damage 150 ล้านครับวงการโจมตี 75.9 cooldown เท่าเดิมนะครับขั้นต่อไป 90,000 ครับ damage 159 ล้านครับวงการโจมตี 78.3 cooldown เท่าเดิมนะครับขั้นต่อไป 101,000นะครับผม damage เนี่ย167 ล้านครับวงการโจมตี 80 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมเนี่ยทำไมมันขึ้นทีละนิดทีละน้อยมันไม่ข้ามก้าวกระโดดไปหน่อยเหรอพี่พี่ขึ้นน้อยเกิน ขั้นต่อไปครับ180,000แล้วก็เปลี่ยน skill นะครับ Dark Magic Plan Destroyer นะครับ อ่ะ damage กระโดดครับเป็น 587 ล้านครับวงการโจมตี 85.7 นะครับแล้วก็ cooldown 8.2 นะครับก็เหมือนจะเป็นการไล่ประมาณนี้นะครับผมไล่เวทมนต์เนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งอะไรสักอย่างไปนะครับไม่รู้อุกกาบาตหรืออะไรนะครับ เป็นลูกบอลไฟอะไรประมาณนี้นี่ครับ damage ขั้นนี้ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ อัพขั้นต่อไปครับ250,000ครับ damage 754 ล้านครับวงการโจมตี 88.1 cooldown 8.2 เท่าเดิมเลยนะครับ อัพขั้นต่อไปครับ7 400,000นะครับ damage เนี่ย964 ล้านครับวงการโจมตี 90.6 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับทีนี้ก็จะมี skill กดเพิ่มมาครับเป็น 7 step destruction นะครับผมนี่อันนี้เลยนะครับ จะเพิ่ม 7 เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ 7 แบบการโจมตีมานะครับผมแล้วก็ 1 ครั้งตอนการ 1 กดเนี่ยผมจะลดฐานเนี่ยผม 1 ครั้งนะครับ ลดจนกว่าจะเหลือ 1 แล้วก็จะไม่ลดมากกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะครับมี cooldown ที่เท่าไหร่อ่ะ300วิเหรออ่ะเดี๋ยวผมลองกด skill ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเนาะ อ่ะเรา ลบอันนี้ไปแล้วเราลองกดไปเลยนะครับ ปุ๊บอ่ะลดไปแล้วนะครับ1อันเนาะทีนี้เรามาดูความสามารถของการกด 1 ครั้งนะครับ กดครั้งที่1เนี่ยผมจะทำ damage 20B นะครับในระยะแล้วก็จะ slow mon เนี่ย 10% เป็นเวลา 60 วินะครับกดที่2เนี่ยครับจะทำ damage 25B ครับแล้วก็ทำในระยะเนาะ slow mon ด้วย 25% เป็นเวลา 60 วิแล้วก็จะทำให้โดน damage จากธาตุมืดเนี่ยผมแรงขึ้น 50% เป็นเวลา 60 วินะครับ กดครั้งที่3ก็ผมจะทำ damage 60B เนี่ยผมแล้วก็จะทำให้ติดโบเนี่ยผมแรงขึ้น 25 เท่า อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าการกดอันเนี้ยเดี๋ยวผมลองรีไปเลยแล้วกันนะระหว่างรอนะครับอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ติด effect bolt หรือมันจะทำให้เพิ่ม effect bolt นะครับเพราะมันเขียนคำว่า apply เนาะอ่ะ ต่อไปนะครับผมกดครั้งที่4นะครับจะทำให้ทำ damage เนี่ย 100B นะครับผมแล้วก็ทำให้ติด effect fear ทุกตัวละครที่อยู่ใน map นะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ Despair Effect เข้าไปนะครับเป็นเวลา 60 วินะครับกดครั้งที่5นะครับผมจะทำ damage 200B นะครับผมแล้วก็จะทำให้ติดเอฟเฟกในส่วนของ Black Flame นะครับผม65 เท่าของตัวละครนี้นะครับผม ของ damage ตัวละครนี้อะเนาะแล้วก็จะทำให้ ลด damage ของศัตรู 10% เนี่ยผมของเลือดปัจจุบันนะครับ HP ศัตรูเนาะแต่ถ้าเป็นบอสเนี่ยก็จะโดน 15% อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะต่อไปครับกดครั้งที่6เนี่ยผมจะทำ damage 500B แล้วก็ slow ศัตรูเนี่ยครับผม 50% เนาะแล้วก็จะทำให้โดน damage critical แรงขึ้น 50% นั่นเองนะครับ ทีนี้ไม่พอเนี่ยผมก็จะเพิ่ม damage ทุกตัวละครที่เป็น Dark Element ก็คือ ธาตุมืดนั่นเองเนี่ยผม 35% นะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน Despair เนาะทุกศัตรูใน map เลยนะแบบถาวรนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าถาวรในที่นี้คือทุกตัวที่โผล่มาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปครับผมกดครั้งที่7เนี่ยครับจะทำ damage 5 ทีโอ้โหเยอะมากเลยนะ ศัตรูที่โดนฆ่าด้วย ability นี้เนี่ยผมจะทำให้บวก damage แบบถาวร 5%นะครับให้กับตัวของอานอสเนาะสูงสุดเนี่ย 50%นะครับโอ้หนึ่งตัวเท่ากับ 5%เหรอทำไมมี dot ด้วยอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น 0.5 หรือ 5%นะครับถ้ามากกว่า 25 ตัวที่ตายนะครับผมศัตรูที่ต่ำกว่า 25%เลือดที่ต่ำกว่า 25%เนาะจะโดนฆ่าแบบทันทีเลยนี่ครับแล้วก็จะเกิดใหม่เป็น 250%ของ Original ฮะ เกิดใหม่ด้วยเหรอทำเป็นมอนไอ้นี่ได้ด้วยเหรอเนี่ยทำเป็นมอนแบบมอน summon ได้ด้วยนะครับ resurrect นะครับอันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นคำว่าประมาณว่าทำให้กลับมาเกิดใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับเฮ้ย <laughs> ก็ได้อยู่นะมาเล่นกับการกด skill กดนะครับเอากดอีกทีนึงก็จะประมาณนี้ครับ ก็ลดไปเรื่อยๆนะครับเออก็โอเคนะเออพอมีตัวที่ทำให้เลือดบ้านลดเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็จะไป combo กับหลายๆตัวเนาะอย่างเช่นโกคูที่เพิ่งโดนปรับมาใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมอย่างมาโดกะหรืออะไรก็ตามนะครับผมประมาณนั้นนะครับซึ่งเออผมกำลังคิดเลยนะว่าตัวไหนมันจะมาทำให้เลื่อนบ้านมันลดได้วะเราก็เจอแล้วครับนั่นก็คือตัวของ อานอสเนาะในส่วนของ skill T นะครับผมเชียร์เป็นในส่วนของสายคิแล้วกันนะครับในส่วนของ อานอสเนาะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมในส่วนของการรีวิวอย่าง อานอสนั่นเองเนี่ยครับผมก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับผม